สวัสดีครับ FC นะฮะกลับมาพบกับกำนันแหลมอีกแล้วในการรีวิวสล็อตในเว็บ sexycasino นะฮะโอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่เกม Mummy Money นั่นเองนะครับ FC ครับ โอ้โหเปิดฉากมากันเล่นกันก่อนเลยนะครับเฮ้ยโอ้โห สองเท่าลังสองเท่าสองเท่าโอเคพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มน้อย แหม โอ้หนังสือมาแบบนี้ไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าได้ตัวเนี้ยได้แน่นอนหรือเปล่าหรือเปล่า หลายคนบอกว่าอยากเล่นเกมนี้ลิงก์เกมอยู่ที่ไหนด้านล่างคลิปครับ FC ครับ ด้านล่างคลิปมีลิงก์เกมอยู่เด้อนะฮะฝากขั้นต่ำ1 บาทเท่านั้น FC ครับใครอยากเล่นเกมนี้ ลิงก์เกมอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ นะฮะโอ้โหไม่ต้องไปตามหาที่ไหน แล้วก็มีรีวิวให้พร้อมนะครับนี่แหละคลิปนี้นะฮะเป็นเครื่องยืนยันกำลังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแตกหรือไม่แตกนะครับถ้ามันแตกมาก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเกมนี้มันแตกนะครับถ้าเกมนี้มันเกลือนะครับคลิปนี้ก็จะถูกลบไปนะ <laughs> ล้อเล่นครับ FC ครับเนี่ยเราก็จะลงให้ดูว่าเฮ้ยเกมนี้มันเกลือนะครับเฮ้ยโห โอ้ยอะไรโห200ขออภัย168 บาท โอ้ตกกระจายอ่ะ เฮ้ย โอ้ย270ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขออีกหนึ่งทีขอหน้าแบบนี้อีกหนึ่งทีโอ้โห100 บาทอบัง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 ให้100 บาท โอ้โหอบังให้100 บาทอบังไม่มา3ช่องเลยอะ โอ้โห ได้มือ4 อันอบังขอเถอะอบังอบังมานะโอ้ยอบังมาอบังมาฟรีเกม ฟรีเกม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 อบังมาอบังมาโอ้โหอบังมาปรับมัมมี่หน่อยนะฮะอบัง ฟรีเกมนะ FC นะตอนนี้เราฟรีเกมอยู่นะโอ้โห30 บาท เพชรมา โอ้โห60 บาท เฮ้ยโอ้โหฟรีเกมบางทีใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไม่ได้เหรอโอ้ไม้กางเขนกับมืออ่ะโอ้โหแจ็คมา เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันเรียงกันแล้วเนี่ยมันสลับกันอ่ะไม่ได้เหรอ โอ้ย60 บาท แล้วตอนนี้เราเหลือโอ้ยเพชรมา โอ้ย เฮ้ยโอ้ BigWin 300 400 500 600 700 800 900 1,000 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600โอ้ 1,500นะ 1,500นะโอ้โหกำนันแหมกำนันก็จะพูดได้ถึงหมื่นจนเรื่อยเลยโอ้โห 1,500ทำเป็นเล่นนะ ทำเป็นเล่นนะเฮ้ย โอ้โห90 บาทตอนนี้เราไป 3,000 แล้ว FC เฮ้ยฟรีในฟรีฟรีในฟรีอบัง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 อยู่ไหนขออบังอีกทีฟรีในฟรีโอ้โหอบังไม่มา300โอเคโอเคโอเคอบังได้300ก็ให้อภัยนะอบังเอ้ยเอ้ยไม้กางเขน2อันโอ้โห120เฮ้ย ไม่ธรรมดาไอ้นี่มันเกมลับในตำนานนี่หว่านะฮะโอ้โหสุดมาก FC นะชื่อเกม Mummy Money นะฮะโอ้โหจะ Mummy Hunter อย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้ยวอนเท่าไหร่ 2,484 บาทย้ำว่ากำนัน bet น้อยนะถ้ากำนัน bet เยอะบอกเลยว่าเป็นหมื่นครับนะฮะใน free game เมื่อสักครู่นี้นะครับฝากไว้ด้วยครับ Mummy Money ครับใครเห็นกำนันรีวิวแล้วแบบอยากเล่นก็ ไม่ต้องไปตามหาลิงก์เกมที่ไหนนะครับแล้วถ้าใครเล่นเคยเล่นเกมนี้แล้วเอ้ยมันจะฟรีอีกแล้วเหรอบ้ามันจะฟรีบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้นึกว่าฟรีอีกแล้วโอ้โหโบนัสมาอีกแล้ว110 บาท โอ้อาบังมันเอาอีกแล้วอะอาบัง มันเอาอีกแล้ว เฮ้ย อาบังโอ้โหมันจะวินทุกตาเลยเหรออาบัง บ้าบอนะฮะใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วแบบมันแตกมันไม่แตกสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ FC ครับแล้วก็ถ้าใครเคยแบบแตกมากกว่ากำนันสามารถคอมเมนต์มาแบบบัฟกันได้นะ FC นะแล้วก็สุดท้ายครับฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ของกำนันด้วยนะครับลิงก์เกมไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้วนะฮะใครอยากเล่นเกมนี้ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวปักลิงก์เกมไว้ให้นะครับขั้นต่ำ1 บาทเท่านั้นครับ FC โอ้ยเท่าไหร่44 บาทโอ้โห โหดมาก Mummy Money ฮะสมกับชื่อเลยนะฮะ โอ้โหสมราคาสมราคานะฮะฝากกันด้วยครับสำหรับเกมนี้ใครอยากให้กำนันรีวิวเกมไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ LINE นะครับลิงก์เกมด้านล่างเหมือนกันนะครับปักหมุดไปให้หมดแล้วสำหรับคนที่จะติดต่อกำนันแล้วก็ลิงก์เกมก็ได้ครับหรือว่าอยากถามกำนันว่าเอ้ยอยากส่งเกมนี้ไหมกำนันบอกเกมนั้นรีวิวเกมนี้ให้หน่อยเฮ้ยกำนันเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยหนูอยากเล่นแต่หนูแบบยังไม่อยากเป็นหนูทดลองแบบกำนันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสามารถส่งมาให้กำนันรีวิวให้ได้ครับ FC ครับนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Mummy Money ครับในเว็บ sexycasino ฝากขั้นต่ำ1 บาทเท่านั้นครับโอ้โหมันเอาอีกแล้วนะฮะ bye bye จ้ะแล้วเจอกันเกมต่อไปครับ